สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีจะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตา ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี
นี่แค่ได้2 เดือนมันสว่างไม่เป็นหมอกได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
แสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับทานความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
พร่ามัว มองอะไรก็เบลอๆแล้วก็เจอแสงก็แสบลูกตา เป็นต้อกระจกทานไปประมาณ4-5 กล่องนะตาเราก็ค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นสู้แสงได้ไม่แสบตาและน้ำตาก็ไม่ไหลแล้วค่ะ
ตอนนั้นตาพร่ามัว มองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะ ตามันแบบตาลายๆ แล้วก็เป็นต้อเนื้อ ต้องลอก เพื่อนไงแนะนำไง ลองกินตัวนี้ดู ก็กินเรื่อยมา มันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ตาก็มองเห็น
ทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ลองดูกินลองดูดีไม่ดีแพงก็จะกินบางทีนะเบาหวานขึ้นตาแล้วตามัวตาเป็นฝ้าแล้วก็มีแต่มองไม่เห็นไปเรื่อยๆกินไปรู้สึกว่าเอ๊ะมาทำไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยมั่นใจมากๆเลยซื้อไปให้แม่กินให้น้องกินด้วย
แม่ชื่อนางถนอมอายุ 82 เป็นต้อกระจกก็แต่ก่อนนี้มันถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะมันมีการเคืองแล้วก็ถ้าใส่แว่นมันก็ช่วยได้นิดหน่อย แต่พอ มาทานนี้ก็คือได้ผลดีอันนี้แค่ได้2 เดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือว่า ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้วขับรถไม่ได้มองไม่ค่อยเห็นทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับก็ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับครับไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ต้อกระจกค่ะคือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอดมันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอดคุณป้าก็มาดูทีวีก็ได้เห็นดีคอนแทคก็เลยสั่งมาทาน รู้สึกดีขึ้นรู้สึกชัดขึ้นมันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
คุณป้าวิรอนเอ็มกลางอายุ 67 ปี คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้าบอกว่าตาข้างขวาเนี่ยจอตาคนมันเสื่อมหมดแล้ว
อ๋อ
ค่ะก็ไปยิงแสงเลเซอร์
ค่ะ
7 ครั้งแล้วก็ฉีดยาตา7 ครั้งแล้วก็มีแต่มองไม่เห็นไปเรื่อยๆมีแต่ไม่ดีขึ้น ทำยังไงเนาะตาก็จะบอดแล้ว แพงก็จะกินว่างี้นะ เงินมันหาได้ เดี๋ยวถ้าตาบอดแล้วก็ลองดูแพงก็จะกินลองดูว่าดีไม่ดีก็จะสุดๆกับคอนแทคนี่แหละก็ว่างี้นะกินหมดไปรู้สึกว่า เอ๊ะมาทำไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยมั่นใจมากๆเลยซื้อไปให้แม่กินให้น้องกินด้วย
มันเป็นจังไดก็บอกให้ฟังแหน่
มันแจ้งขึ้นจะเฮ็ดให้แจ้งขึ้นแน่
แจ้งขึ้น
แต่ก่อนที่มันมุบหมู่มุบมา
เห็นไหอยู่บ้านแล้วคุณเป็นแนวไหน
เห็นไหอยู่บ้านคุณแจ้งว่าเป็นหยังไหผี
แต่กี้เป็นแนวไหน
มันมั่ว
มันมั่วมันบ่เห็น
มันบ่เห็นมันบ่แจ้งแนมเห็นหน้าคนสิก็บ่เห็นไว้ตา
อ๋อเดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้เห็นเบิดโอ้ยเห็นหอดหน้าลูกเคยบ่าวหน้าลายปันกับแก่
ดวงจันทร์มีจักหน่วยกว่าแตะก่อนนี่
สามหน่วย
สามหน่วยเดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้มันแจ้งชัด
เหลือหน่วยเดียว
วันๆผมก็ต้องใช้เวลาอยู่กับหน้าจอคอมในการทำงานมากมาย สายตาเนี่ยที่ผมเป็นอยู่เนี่ยก็คือจะพร่ามัวเบลอ แล้วก็ปวดตา
นี่สายตาของผมเนี่ยมีปัญหาเวลามองเนี่ยตรงกลางมันจะมัวนะครับ แล้วเวลาเราหลับตาเนี่ยไอ้ตรงที่มัวเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเหมือนโดนเรามองแสงแฟลชอย่างนั้นนะครับ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น
ค่ะ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะ ลองทานดีคอนแทคดูนะคะ ที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะ น้ำตาไหลเป็นต้อนะคะ